จำกรณีเหตุการณ์ร้านบางกอกลิฟวิ่งมอลล์ได้ใช่ไหมครับที่หาดใหญ่ มูลค่าความเสียหายจากเหตุการณ์รถชนครั้งนี้ 80 ล้านบาทฮะ
ไปทำงานแล้ว ยืนก่อนยืนก่อนไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านบางกอกลิฟวิ่งมอลล์ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ครบวงจร ทางร้านเรามีสินค้าให้เลือกชมมากมายหลายรายการ อาทิเช่น ที่นอน โซฟา ชุดสำนักงาน ชุดอาหาร ชุดห้องนอน ตู้เสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมายหลายรายการ เวลาเปิดทำการร้าน 8:30 น.ถึง 19:45 น.หากมีบริการจัดส่งฟรีในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พิกัดร้านบางกอกลิฟวิ่งมอลล์ตั้งอยู่ถนนกาญจนวนิชขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่ ทางร้านเรามีบริการที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย นึกถึงเฟอร์นิเจอร์ นึกถึงเราบางกอกลิฟวิ่งมอลล์สินค้าดีมีคุณภาพ ตัวเลือกมากมายราคาจับต้องได้ ต้องบางกอกลิฟวิ่งมอลล์เท่านั้น